สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้น้องเมโลดี้มีข่าวที่น่าสนใจมากๆมาฝากกันค่ะ เป็นเรื่องราวของนักบินหญิงสวยเก่งและเท่มากๆ เลยค่ะ เธอคนนี้คือคุณไพรำ ชุมพล ณ อยุธยา หรือลูกหนูนั่นเองค่ะ เธอเป็นนักบินหญิงที่น่าทึ่งมากๆเลยนะคะ ลูกหนูบอกว่าในโลกนี้มีนักบินหญิงไม่ถึง 3% เท่านั้นเองค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงก็สามารถทำสิ่งที่ท้าทายได้ไม่แพ้ผู้ชายเลยค่ะ ลูกหนูมีความฝันตั้งแต่เด็กว่าอยากเป็นนักบิน และเธอก็พยายามทำตามฝันจนสำเร็จ ตอนนี้เธอกำลังศึกษาปริญญาโทด้านการบินอยู่ที่ประเทศอังกฤษด้วยค่ะ เก่งมากๆ เลย ลูกหนูบอกว่าการเป็นนักบินต้องมีความรับผิดชอบสูงมาก เพราะชีวิตของผู้โดยสารอยู่ในมือของเรา นักบินต้องมีสติและไม่ประมาท นอกจากนี้ลูกหนูยังอยากเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงทุกคน กล้าที่จะทำตามความฝันของตัวเองด้วยนะคะ สุดยอดไปเลยค่ะ ลูกหนูยังบอกอีกว่าคุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่รูปร่างหน้าตา แต่ต้องมีความเฉลียวฉลาดในการใช้ชีวิตด้วยค่ะ เป็นความคิดที่ดีมากๆ เลยนะคะ และถึงแม้ว่าวงการนักบินส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย แต่ลูกหนูก็ไม่เคยรู้สึกด้อย เธอบอกว่าพร้อมที่จะให้เกียรติเพื่อนร่วมงานทุกคนค่ะ ลูกหนูยอมรับว่าการขับเครื่องบินคนเดียวเป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่ก็ทำให้เธอมีความมั่นใจและกล้าหาญมากขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ลูกหนูบอกว่าถ้ามีโอกาสก็อยากขับเครื่องบินเล็กเป็นงานอดิเรก เพราะมีความสุขทุกครั้งที่ได้ touch the sky ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวของลูกหนู นักบินหญิงสวยเก่งคนนี้ น้องเมโลดี้หวังว่าทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจดีใจดีกลับไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย